คนไหนถ้าขาด NAD คนนั้นจะตายภายใน 30 วินาที อายุ 40 ปีเนี่ย NAD เขาศึกษามาแล้วครับว่า NAD จะหายจากร่างกายเราประมาณครึ่งหนึ่ง ถ้าเราแก้ hallmark ทั้ง 9 ข้อได้ เราจะ immortal แปลว่าเราจะเป็นอมตะ
มันเป็นไปได้ยังไงการย้อนวัย อันนี้ใหม่มาก แล้วที่เมืองไทยแทบไม่มีใครแตะเรื่องนี้เลยนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะมาเปิดเรื่องนี้กัน และคราวนี้ถ้าเราไม่ใช่จะชะลอนะ คราวนี้เราจะย้อนเลยเลี้ยวกลับ มันต้องทำอะไรกับร่างกาย ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับ กดเลยครับ กดสิครับ กดยังครับ กดเลยนะ กดยังอ่ะ please กดนะครับ มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่วูดดี้ศึกษามานานมากนะครับ ก็คือเรื่องของเป็นไปได้ไหมว่าเราสามารถที่จะมีอายุมากขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่าเราเด็กลงเด็กลงเด็กลงเหมือนในหนังเรื่องเบนจามินบัตตันหลายปีมากที่ได้มีโอกาสศึกษา ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยต่างๆ นานา แล้ววันนี้เราได้เจอกับแพทย์ไทยนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง แล้ววันนี้จะเป็น episode จะเป็น EP ที่อยากจะบอกเลยว่าจะทำให้หลาย ๆ คนเห็นเลยว่ายิ่งอายุมากขึ้น คุณสามารถเด็กลงได้ นี่คือสิ่งที่จะต้องใช้เวลาในการอธิบายอย่างมาก และคนที่จะอธิบายได้ก็คือหมอเดียที่นั่งอยู่ต่อหน้าวูดดี้นั่นเองนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่ไหนหมอเดีย
ครับ ก็จริงๆสนใจตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนแพทย์ ตอนเป็นนักเรียนแพทย์เนี่ยเรารู้สึกว่านอกจากยามันจะมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้เราแข็งแรงขึ้น สมัยก่อนนี่คือแบบว่าอย่างที่เขาบอกกันนะแพทย์เรียนหนักใช่ไหมอดนอนพักผ่อนน้อย
อืม
เราก็ใช้อะไรบางอย่าง เช่นเอาผมบอกเลย เช่นโสม
เออ
เราก็รู้สึกเฮ้ยเราสดชื่นขึ้นเนาะเราสามารถอยู่เวรได้3วันติดโดยที่แบบไม่นอนเนาะแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันมากกว่ายา
อืม
ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มสนใจว่ามันต้องมีอะไรที่มันเหนือกว่าการใช้ยาเหนือกว่าอาหารธรรมดาทั่วๆไป แล้วพอไปศึกษาดูเยอะขึ้นเอ๊ะมันก็มีประวัติศาสตร์นะครับพี่วดีก็คือจักรพรรดิเห็นไหมก็จะมียาอายุวัฒนะ
เออ
ทำให้อายุยืนทำให้มีสมรรถภาพดีขึ้น
อืม
ต้องมีอะไรบางอย่าง ก็เลย
อืม
มีความสนใจ แล้วก็ร่วมกับพอหลังๆเนี่ยมันเริ่มมีงานศึกษาวิจัยเกี่ยวกับทางนี้เยอะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยแบบนอกจากเป็นหมอธรรมดาเป็นหมอทาง conventional แล้วรักษาคนธรรมดาเนี่ยก็ยังสนใจเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ที่เกี่ยวกับการย้อนวัยหรือเรื่องของเขาเรียก longevity medicine ก็คือ
ครับ
เวชศาสตร์การมีอายุยืน
อืม
ซึ่งเดิมเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่มีนะเขาเรียกว่าเป็น emerging field คือเป็นสาขาที่เพิ่งเริ่มเกิดขึ้นมาใหม่
แล้วที่เมืองไทยแทบไม่มีใครแตะเรื่องนี้เลย เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของชะลอวัยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมนี่คือล่าสุดที่เราได้ฟัง
10 ปีที่แล้วชะลอวัย
ชะลอวัย แต่วันนี้ที่หมอเดียกำลังจะพูดถึงก็คือครับ
anti aging ย้อนวัย
ย้อนวัย
ครับ reverse aging
reverse aging การย้อนวัย ซึ่ง
การย้อนวัย
ทุกคนฟังจะรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยังไงการย้อนวัย แล้วมันมีอะไรเหรอที่จะทำให้ย้อนวัยได้ และที่เราได้ศึกษามา แล้วเราก็คงจะได้มีโอกาสเข้าถึงชุดความรู้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มันมีศัพท์เยอะมาก
ใช่ครับ
นะครับ มันมีทั้งเรื่องของ NAD หรือว่า NAD ที่เขาเรียกกันเนี่ยนะที่เขาฉีดกันมากมาย ซึ่งอันนี้ใหม่มากเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยก็คือฉีดกันหมด แล้วผมถามว่ามึงฉีดอะไรเขาบอกว่าก็มันย้อนวัยไงมันต้องมีในร่างกายเยอะๆก็กลายว่า NAD เป็นอะไรที่ตอนเนี้ยคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขาสนใจมากในการย้อนวัยเนี่ยเขาพูดถึง แล้วก็มีเรื่องของ NMN
ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเดวิดซินแคลร์เนี่ยซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการย้อนวัยเนี่ยเขาก็พูดถึงเยอะมาก แต่มันยังไม่ได้แพร่หลายมาก โดยเฉพาะในไทยเนี่ยยังไม่เคยมีใครแตะดังนั้นนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะมาเปิดเรื่องนี้กัน เราเริ่มจากจุดไหนดีครับ
เราเริ่มจากจุดเรื่องของความเสื่อมชราหรือความแก่เนี่ย
อืม
นิยามใหม่มันเปลี่ยนไปครับพี่วดี้แต่ก่อนเราบอกว่าใครๆก็แก่ใช่ไหมครับใครๆก็เสื่อมแต่ปัจจุบัน
พี่ต๋องปิดประตูหน่อยพี่ต๋อง
องค์การอนามัยโลกเนี่ยเพิ่ง publish นะครับไปปี 2019 บอกว่า aging is the disease แปลว่าความแก่มันเป็นโรค
อืม
นิยามใหม่นะฮะคือความแก่เนี่ยเป็นโรคละความแก่ไม่ใช่เป็นธรรมชาติละถ้าเราฟังคนสมัยก่อนบอกเฮ้ยใครก็แก่ไม่ใช่ละเมื่อไหร่ที่เราแก่เราจะมีโรคตามมา
อืม อืม
พวกโรคเสื่อมต่างๆโรคหัวใจโรคมะเร็งเบาหวานความดัน แต่ถ้าเราไม่แก่ เราก็จะไม่มีโรคเหล่านี้ถูกไหมฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยจัดว่าความแก่เป็นโรคดังนั้นถ้าจะไม่อยากให้มีโรคต้องกำจัดความแก่
เปรียบเทียบเลยนะครับ ความอ้วนโรคอ้วนก็คือโรคถ้าอ้วน ก็จะมีปัญหาตามมา
ถูกต้องครับ
แล้ววันนี้สิ่งที่ทุกคนจะได้ยินเป็นครั้งแรกก็คือ ความแก่ ก็คือโรค
ความแก่ก็คือโรค